ข้อนี้นะครับเขาก็ให้หาพื้นที่ที่แรงเงาเหมือนเดิมนะครับ <coughs> พื้นที่ที่แรงเงาเนี่ยนะครับมาดูกันเลยนะเราต้องหาสี่เหลี่ยมทั้งรูปออกมาให้ได้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ลบออกจากตรงนี้ลบออกจากตรงนี้ลบออกจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตนิดนึงนะครับว่าตรงนี้มันคือเท่าไหร่ตรงนี้มันคือ1ใน4ของวงกลมถูกปะอันนี้มันก็คือ1ใน4ของวงกลมอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเอามารวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นวงกลม1ลูกนะครับนี่ ครูวาดแบบนี้ให้ดูนะนี่คือวงกลมถูกปะถ้าเกิดครูแบ่งออกเป็น4ส่วน นี่ โอเคนะเป็นแบบนี้นะนักเรียนดูดีๆนะ ชิ้นนี้นะชิ้นนี้ใช่ป่ะ จะเหมือนกับชิ้นไหนจะเหมือนกับชิ้นนี้เลยถูกป่ะโอเค ชิ้นนี้ก็จะเหมือนกับชิ้นไหนก็จะเหมือนกับชิ้นนี้ นะครับอันนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเหมือนกับอันนี้แล้วก็สุดท้ายอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับมันหมายความว่าเนี่ย ที่เขาไม่ได้แรงเงาเนี่ยมันคือวงกลมนะครับมันคือรูปวงกลมหนึ่งรูปฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะหาพื้นที่ที่แรงเงานะครับครูเขียนแบบนี้เลยนะพื้นที่แรงเงา ก็จะเท่ากับอะไร เอาสี่เหลี่ยมทั้งรูปเนี่ยนะครับ มาหาพื้นที่ก่อน สี่เหลี่ยมเนี่ยมันอะไรมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างกับยาวมันคือ48นะครับ โอเคนะแล้วก็ลบออกจากวงกลมนะครับรูปหนึ่งนี่วงกลมซึ่งวงกลมเนี่ยนะครับมันมีรัศมีเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนดูตรงรัศมีนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางถูกปะลากมาอย่างเส้นรอบวงตรงนี้มันจะกลายเป็นรัศมีซึ่งเท่ากับ16โอเคมาคำนวณกันดูนะครับหาพื้นที่ที่แรงเงานะครับ พื้นที่แรงเงา เท่ากับนี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันคือด้านคูณกับเท่าไหร่ คูณกับด้าน นะครับด้านคูณกับด้าน ลบกับสูตรของพื้นที่วงกลมมันก็คือพาย r ยกกำลัง2มาครูแทนค่าตัวเลขนะก็คือ48คูณกับเท่าไหร่ คูณกับ48นะครับ ลบกับเท่าไหร่พายคือ22ส่วนด้วย7 r ยกกำลัง2คือเท่าไหร่คือ16คูณกับ16ใช่ไหมครูเขียน16คูณ16ไปเลยนะ อันนี้นักเรียนต้องเข้าใจแล้วนะว่า16คูณ16นี่คือ r ยกกำลัง2มาลองคิดเลขกันดูนะครับ นี่ คิดตรงนี้ก่อน นะครับ48คูณกับ48นะครับนักเรียนต้องคิดเลขให้คล่องนะครับ48คูณ48เนี่ยครูคิดออกมาให้แล้วนะครับเป็น 2,000 นะครับ304ลองกลับไปฝึกคิดเลขกันดูนะครับ ถัดมาตัวนี้22ส่วนด้วย7แล้วก็16 16นักเรียนเอาข้างบนเนี่ยคูณกันก่อนคูณเสร็จปุ๊บเอามาหารด้วย7นะครับตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะครับคำนวณเลขออกมาได้เป็น 804.5 แล้วก็เอาทั้งสองอันเนี้ยมาลบกันนะครับเอามาลบกันนะ ลบกันจะได้เป็น 1,499.5 นะครับ หน่วยเป็นตารางนิ้วนะครับ นี่เป็นแบบนี้เราก็ได้พื้นที่ที่แรงเงาออกมาก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ นะข้อนี้จริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรยากสักเท่าไหร่นะครับอาจจะยากนิดนึงก็คือในส่วนของการคิดเลขนะครับฉะนั้น คนที่จะไปสอบเนี่ยต้องฝึกคิดเลขให้เร็วแล้วก็ฝึกให้คล่องนะครับ